ราคาของทองคำอยู่ที่บริเวณประมาณ300 บาทต่อบาททองนะคะ
ค่ะ
หากินได้ไหมคะถ้าบริเวณส่วนต่างดังกล่าวว่า
อะไรนะคะ
จะหากินกันได้ไหมคะสำหรับส่วนต่างที่บริเวณ300 บาทต่อบาททองตอนนี้นะคะ
คือเรามองว่าอาจจะมีวันที่เหวี่ยงเยอะๆ อย่างวันนี้กับวันพุธทำไมถึงมองเป็น2วันนี้
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ตอน 2 ทุ่มจะมีการประกาศนโยบาย ทางด้าน การจ้างงาน เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการประกาศการ non farm payroll ซึ่งได้ผลว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้น แต่เวลาประกาศ การว่างงานกลายเป็นว่าการว่างงานก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเย็นนี้นายเบนเบเนเก้อาจจะมีแถลงการเกี่ยวกับนโยบายทางด้าน การทำงานการว่างงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังตอนช่วงที่ประกาศเชื่อว่าน่าจะมีการเหวี่ยงของทองคำบ้างอย่างน้อยก็สัก10ถึง15ถึง20 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่นักลงทุนสามารถจะทำกำไรระยะสั้นออกมา หรือแม้กระทั่งวันพุธตอนตีหนึ่งก็จะมีการประกาศของ FOMC หรือของเฟดเนี่ยออกมา เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เป็นจังหวะซึ่งจะมีความเหวี่ยงของทองคำมากมากนิดนึงสองจังหวะนี้อาจจะทำกำไรได้บ้าง ส่วน ช่วงอื่นของสัปดาห์จะมีการประกาศสต็อกน้ำมันก็อาจจะมีความเหวี่ยงช่วงนั้นบ้าง หรือว่าการจ้างงานของ ADP ส่วนอันอื่นๆเนี่ยมันไม่มีตัวที่ support เลย ยกเว้นว่าจะมีข่าวเซอร์ไพรส์เข้ามาในตลาด นักลงทุนก็จับตามอง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย จะมีข่าวใหญ่ๆ ที่นักลงทุนต้องจับตามองก็คือข่าวของ ECB ไม่ว่าจะเป็นกองทุน ESM ซึ่งสามารถจัดตั้งได้ไหม หรือว่าการที่จะมีการขอกู้เพิ่มขึ้นของทางสเปน อะไรพวกนี้ค่ะ จะมีปัจจัยที่สามารถทำให้เงินยูโรแข็งหรืออ่อนทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวไปตามยูโรด้วยเหมือนกันค่ะ
ยูโรแข็งขึ้นทองคำตามด้วยใช่ไหมคะขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มีโอกาสที่จะไปตามค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มีหลายปัจจัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ กรอบ สัปดาห์ที่ YLG ให้ไว้ก็เป็นกรอบที่พอที่จะเล่นกันได้นะคะแต่ว่าพี่ก็เตรียม short กันบ้างบางส่วนนะคะสำหรับท่านที่เล่น Gold Futures เดี๋ยวพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามชีวิตธุรกิจที่มีความสุขนะคะก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆค่ะ